สวัสดีครับอ่า นี่ก็เป็น คลิปวิดีโอนะฮะในการสอนในรายวิชา Operation Research หรือว่า OR นะครับ นี่ก็เป็น อี พี ที่ สิบ หรือก็บทที่ สิบ แล้วนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยในบทที่ เก้า นะฮะเราสอนเรื่องของการ forecast ไปแล้วนะครับ แต่จะเป็น สาม วิธีการที่เหมาะที่จะใช้ในการ forecasting หรือพยากรณ์นะครับ ในลักษณะของข้อมูลที่มีแนวโน้มค่อนข้างคงที่นะครับ มีความแปรปรวนไม่มาก ก็จะเหมาะกับ สาม วิธีที่เคยพูดไปนะครับ ก็จะมี moving average weight moving average และก็ exponential smoothing นะครับ ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วนะครับสำหรับ การพยากรณ์ข้อมูลนะครับ การพยากรณ์ยอดขายหรือความต้องการลูกค้าเนี่ย ในลักษณะที่ มีลักษณะแนวโน้มเพิ่มขึ้นลดลงนะครับ ก็คือเป็นแนวโน้มนั่นเองจะไม่ค่อนข้างคงที่แหละ ถ้าจะเพิ่มขึ้นก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับ กราฟก็จะเป็น เหมือนพุ่งจากข้างล่างขึ้นข้างบนเหมือนยอดเขาเขาพุ่งขึ้นไปนะครับ หรือจะลงก็ลงจากข้างบนลงล่างไปเลยนะครับ มันจะเป็นลักษณะที่ค่อนข้างชัดเจนในการขึ้นขึ้นลงลงไม่ไม่ใช่แบบ อยากไปอยากมาแล้วก็สุดท้ายก็จะค่อนข้างใกล้เคียงกับ จุดเริ่มต้นนะครับ พอหักล้างกันไปมันก็จะออกในลักษณะค่อนข้างคงที่เหมือนครั้งที่แล้ว นะครับ เดี๋ยวนี้เราลองทำ นะครับ วิธีนะครับ วิธีการของบทที่ สิบ นี้นะครับ บทที่ สิบ เนี่ยนอกจาก มีวิธีการในการพยากรณ์นะครับ ข้อมูลที่เป็นลักษณะแนวโน้มแล้วนะครับ ก็จะสอนวิธีการในการพยากรณ์ข้อมูลที่เป็นลักษณะฤดูกาลผสมเข้าไปด้วยนะครับ ซึ่ง ผมจะสอน สี่ วิธีการด้วยกันนะครับ ก็จะมี Double Moving Average นะครับ ซึ่งวันนี้คลิปนี้นั่นเองนะครับ Double Exponential Smoothing นะครับ สองตัวนี้จะใช้ในลักษณะของแนวโน้ม แล้วก็ถ้าเกิดมันมีฤดูกาลผสมเข้าไปด้วยนะครับ เราจะใช้วิธีการของ Holt Winter นะครับ ก็จะมี สอง วิธีย่อยลงไปก็คือแบบ additive ก็คือแบบบวกนะครับ กับ multiply ก็คือแบบ คูณนั่นเองนะครับ เดี๋ยว อี พี สิบ นะครับ หรือบทที่ สิบ ผมขอแยกเป็น สี่ part แล้วกัน นะครับ ก็จะเป็น สี่ วิธีการไปเลยนะครับ จะได้ คลิปจะได้ไม่ยาวมากนักนะครับ จะได้สั้นๆนะครับ จะได้ดูเป็นวิธีวิธีไปเลยละกันนะครับ เอ่อ การคำนวณก็ไม่ยากนะครับ เราทำ step เดิมนะครับ ก็เราจะทำเป็น step ทีละช่องอย่างนี้ มันจะง่ายกว่าการที่จะผูกสูตรไปทีเดียวทั้งหมดเลย นะครับ แล้วก็ลักษณะของการไล่ช่องใน Excel ก็จะเชื่อมโยงกับสูตรที่มีมาให้นะครับงั้นถ้าใครไล่ช่อง ใครดูสูตรตรงนี้เป็นนะครับ มันจะสามารถไล่ได้ด้วย ได้ด้วยตัวเองนะครับ นะก็ตั้งใจฟังให้ดีแล้วกันไม่ยากมากนะครับ โอเค เรามีโจทย์ให้วันนี้นะครับ ก็คือเรามียอดขายของสินค้าชนิดหนึ่งนะครับ มียอดขายนะครับ โดยเรามีข้อมูลมาให้ สามสิบหก เดือนเลยนะครับ หน่วยเป็นเดือนเนาะ สามสิบหก เดือนก็ สาม ปีนะครับ เป็นข้อมูลที่โอเคเลยนะครับ ย้อนหลัง สาม ปีรายเดือน มันจะได้เห็นแนวโน้มเห็นอะไรชัดเจนหน่อย วิธีการที่ผมจะสอนวันนี้ก็คือ Double Moving Average นั่นเอง Double Moving Average นะครับ นี่สูตรเป็นอย่างนี้นะครับ บอกเลยอย่าเพิ่งไปตกใจกับสูตรนะฮะ เดี๋ยวฟังไปเดี๋ยวจะจะจะทราบเองว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงนะครับ Double Moving Average นะครับ สูตรนะครับ ด้านบนด้านล่างอย่าเพิ่งไปดู ดูตรงนี้ฮะ นี่คือสูตรในการหาค่าพยากรณ์แบบ Double Moving Average นะครับ เดี๋ยวสูตรนี้จะคุ้นๆกันในทั้ง สี่ วิธีการเลยนะครับ เราจะพยากรณ์นะฮะ ตัวที่เราจะต้องการรู้สุดท้ายจะพยากรณ์ก็คือ y hat นะ y hat ก็คือ y มีหมวกเนี่ย ฉะนั้นนี่ครับ นี่คือสูตรสุดสูตรเบ็ดเสร็จสุดท้ายของ y hat ของวิธีการนี้นะฮะ y hat t บวก n t ก็คือช่วงเวลานะครับ ในที่นี้กำหนดมาเป็นเดือน บวก n ในที่นี้นะครับ n ก็คือความห่างของช่วงที่ต้องการหาในอนาคตเทียบกับข้อมูลที่มีล่าสุดนะครับ เดี๋ยวมายกตัวอย่างให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกัน เท่ากับ et นะครับ et คืออะไร et เป็นค่าพยากรณ์ในลักษณะเลเวลหรือค่อนข้างคงที่นั่นแหละตัวนี้นะครับ et ตัวนี้นะฮะจะมีสูตรย่อยตรงนี้ออกมาอีก บวกกับ n n ตัวเดิมเนาะ แล้วก็คูณกับ tt tt คือค่าพยากรณ์ที่เป็นลักษณะของแนวโน้มนี่ตัวนี้ย่อมาจาก trend นะฮะ trend คือแนวโน้ม เดี๋ยวตัว tt ก็จะมีสูตรย่อยลงไปอีก จริงๆเอา e เอาตรงเนี้ยไปแทนตรงนี้ เอาตรงนี้ไปแทนตรงนี้นะครับ แทนตรงนี้ออกมา ก็จะเป็นสูตรยาวไปอีกนะครับเอ่อแต่เราจะไม่ทำอย่างนั้น เดี๋ยวเราจะทำทีละ step นะครับ คุณก็จะสังเกตว่า e อ่ะอันนี้ อันนี้ก็คือข้างบนสูตรข้างบนเนี่ย y hat หรือค่าพยากรณ์เนี่ย มันไม่ได้มีอะไรเลยนะ มันหา e ให้ได้นะครับ บวกกับเอา n ไปคูณกับ tt ให้ได้ แล้วจับบวกกัน e กับ t จับบวก ได้ค่าพยากรณ์แหละแค่นี้เอง แต่ก่อนที่จะได้ตัว e มา ก่อนที่จะได้ตัว t มานะครับ ตัว e ก็จะมีสูตรให้หาดังนี้นะครับ เท่ากับ สอง เอ็ม ที ลบ dt นะครับ m ก็คือค่า ค่าพยากรณ์ ค่าเฉลี่ยนั่นเองครั้งที่สองโทษที m คือค่าเฉลี่ยครั้งแรกนะครับ ส่วน d คือค่าเฉลี่ยครั้งที่สองนะครับ สังเกตว่าวิธีนี้เราเรียกว่า double moving แสดงว่ามัน moving average ก็คือมีการเฉลี่ยสองครั้งนั่นเองนะครับ m ก็คือเฉลี่ยครั้งแรก d d ก็คือ double d ก็คือการเฉลี่ยครั้งที่สอง หา m ให้ได้ หา d ให้ได้ m หายังไง m หาจากสูตรนี้ครับ สูตรนี้ก็คือ mt เท่ากับ yt บวก dt ลบหนึ่งปึ๊บปึ๊บสังเกตว่าจะเป็นค่าเฉลี่ยนั่นเองนะครับ จับบวกกันทั้งหมด คุณเอากี่ช่วง ค่า k คือช่วงที่คุณเอามาทั้งหมด คุณเอามาสามเดือน คุณก็หารสาม คุณเอามาสี่เดือน คุณก็หารสี่ แค่นั้นเองนะครับ ส่วนค่า d ค่า D คุณเอาค่า M มาเฉลี่ยอีกทีหนึ่งแค่นั้นเอง นะครับคุณก็ได้ M กับ D มาจับ M มาคูณสองลบด้วย D นะครับคุณจะได้ค่า E ส่วน ที ที ก็ตามสูตรนี้ครับ ที ที ก็ต้องใช้ตัว M ใช้ตัว D M รู้ D รู้จับเข้าสูตร K รู้ K ก็คือตัวเดียวกับข้างบน นะครับก็คือค่าที่คุณเอามาเฉลี่ยคุณใช้เฉลี่ยกี่เดือนคุณก็ใช้ตัวเลขนั้นนะครับ อ่ะ ทีนี้ ลองมาดูตัวอย่างครับสูตรมันไม่ได้มีอะไรนะครับมันมีแค่นี้นะครับเรามาดูตัวอย่างเดี๋ยวเราจะทำทีละ step สิ่งที่เราควรทำก่อนคืออะไรต้องหา M ให้ได้ก่อนหา D ให้ได้ก่อนนะครับไล่ตามนี้ M อ่า M คือช่องนี้นะผมกำหนดมาคือแถวนี้ D คือแถวนี้ E คือแถวนี้ T คือแถวนี้แล้วสุดท้ายจับ E กับ T บวกกันได้ Y hat เนี่ยไล่ทำตามนี้นะครับ M ทำทำช่องนี้ก่อนนะครับ M ก็คือค่าเฉลี่ยของค่า Y Y ก็คือช่องนี้เนาะ นะครับแต่ระวังนิดหนึ่งนะครับ Double Moving Average นะครับการหาหาค่าเฉลี่ยมันจะไม่เหมือน Moving Average นะครับ Moving Average หาเดือนที่สามจะย้อนกลับไปสองเดือนก็คือเดือนที่สองกับหนึ่ง แต่ สูตรของ Double Moving เนี่ยมันถ้าสมมติหาเดือนที่สี่มันจะใช้ค่าของเดือนที่สี่ด้วยแล้วค่อยย้อนกลับไป นะครับสังเกตว่าถ้าสมมติผมหา moving average ธรรมดาผมหาช่องนี้ นะครับเราจะใช้สามช่องนี้เฉลี่ยกลับไป แต่ถ้าเป็น double เมื่อไหร่นะครับผมหาช่องนี้เราจะใช้ สามช่องนี้เฉลี่ยกลับไปถ้าใช้แบบสามเดือนนะ อันนี้คือจุดต่างนะครับต้องระวังตัวนี้ให้ดีถ้าเกิดคุณทำ double moving average คุณหาช่องนี้แล้วคุณมาใช้สามช่องนี้ ผิดทันทีนะครับมันต้องลากตั้งแต่ช่องเดียวกันเนี่ยช่องระนาบเดียวกันทำไมช่องระนาบเดียวกันคุณสังเกตสูตร เอ็ม ที ตัวแรกก็คือ วาย ที ถ้า T เหมือนกัน คือช่วงเวลาเดียวกันคุณกำลังหาช่วงเวลาที่สี่แสดงว่าอันนี้ เอ็ม ที คือช่วงเวลาที่สี่ วาย ที แสดงเป็น y ของช่วงเวลาเดียวกันกับ m นั่นแหละมันก็คือตัวนี้ไง นะครับมันคือตัวนี้ช่วงเวลาเดียวกัน ถ้า t เหมือนกันคือช่วงเวลาเดียวกันถ้า t ลบหนึ่งมันจะย้อนหลังกลับไปก็เป็นช่วงเวลาที่สามถ้า t บวกหนึ่งมันจะเดินหน้าขึ้นมาเป็นช่วงเวลาที่ห้านะครับอย่างนี้เคยบอกไปแล้วเนาะย้อนให้ฟังนะครับโอเค moving average แบบ double moving average ครั้งแรกนะครับเราจะใช้แบบสี่เดือนนะครับ ในโจทย์ข้อนี้เราใช้แบบสี่เดือน นะครับใช้สามเดือนได้ไหมสองเดือนได้ไหมได้ครับทดลองทำได้หมดเลยนะครับก็มาดูว่าอันไหนจะแม่นสุดตอนท้าย ใช้ผมทำเป็นตัวอย่างให้ดูแบบสี่เดือนแล้วกันนะครับสี่เดือน C คือค่า K ก็คือตัวที่เอามาเฉลี่ยใช้สี่ค่ามาเฉลี่ยก็ K เท่ากับสี่ เพราะฉะนั้นอ่าสูตรนี้ ช่องนี้นะครับใส่สูตรเลยใช้ average นะครับ ฟังก์ชันเข้าไป average แล้วก็เลือก นี่นะสี่เดือนเห็นไหม หาเดือนที่สี่ก็ต้องใช้ของเดือนที่สี่ด้วยนะครับ โอเคได้แล้วแค่นี้เองครับทีนี้คุณลากลงมาได้เลยครับ auto fill ลงมา สุดแค่นี้นะครับเสร็จแล้วหนึ่งช่อง เห็นไหม ง่ายแค่นี้เองใช้ Excel ง่ายครับ เอ็ม ที คุณได้หมดแล้วเนี่ย นี่นี่คือค่า เอ็ม ที ต่อไปหา ดี ที ดี ที หาเหมือน เอ็ม ที เลยครับคุณหาช่วงเวลาที่เจ็ด คุณก็ต้องใช้ของช่วงเวลาที่เจ็ดของ M นะครับ ก็ average เหมือนเดิม นะครับ แล้วก็เลือกนี่สี่ช่องนี้ เห็นไหมก็เป็นช่วงเวลาที่เจ็ดเหมือนกันเพราะว่า ดี ที กับ เอ็ม ที มันเป็น ที ที มันเป็น T ก็คือช่วงเวลาเดียวกันนะครับ อ่ะแค่นี้เองนะคุณก็ลากลงมา โอเค ต่อไป level level ตามสูตรนะครับ level ก็คือ e ตัว et et ก็คือ e ตอนนี้ t มันคือช่วงเวลาที่เจ็ดเนาะตรงกับช่วงเวลาที่เจ็ด มันเท่ากับสองคูณ เอ็ม ที ลบ ดี ที แสดงว่า เอ็ม ที กับ ดี ที เนี่ย t t t ช่วงเวลาเดียวกันก็คือช่วงเวลาที่เจ็ดใช้ m จากช่องไหนใช้ m จากช่องนี้ใช้ d จากช่องไหนใช้ d จากช่องนี้นะครับอันนี้ต้องพิมพ์เอาพิมพ์เท่ากับ สองคูณ เอ็ม ที ก็คือ ช่องนี้นะครับ ลบด้วย ดี ที ก็คือ ช่องนี้นะครับ สองคูณ เจ สิบสอง ลบ เค สิบสอง เนาะเออแค่นี้เอง นะครับ มันไม่มีค่าคงที่อะไรเราไม่ต้องไปล็อกเซลล์นะครับอันนี้มันจะเป็น ให้แบบเลื่อนไปตามช่องไปเรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้วคุณได้ e ค่า e แล้วง่ายไหม เสร็จหาค่า d ต่อพิมพ์เอาครับ พิมพ์เอาก็ตามสูตรนี้ครับ ก็เป็นสองคูณ สูตรมายังไงให้ใส่อย่างนั้นนะครับมีวงเล็บก็ใส่ไป แต่อย่าลืมใส่เครื่องหมายเครื่องหมายบวกลบคูณหารให้มันด้วยนะ อย่าไปใส่สองแล้ววงเล็บนะฮะต้องเป็นสองดอกจันก็คือคูณนะครับ วงเล็บเปิด เอ็ม ที อ่า เอ็ม ที ช่องนี้ ลบด้วย ดี ที ช่องนี้ วงเล็บปิดหารด้วย k ลบหนึ่งวงเล็บเปิด k คืออะไรสี่พิมพ์เลยสี่ ลบหนึ่งหรือใครจะใส่หารด้วยสามเลยก็ไม่ผิดอันนี้ได้นะครับอันนี้ผมใส่ตามสูตรแล้วกัน เออ นะครับ เอ๊ะแบบหนึ่ง เอ่อ สองคูณขอเช็คความเรียบร้อยนิดนึงนะครับสองคูณวงเล็บเปิด เจ สิบสอง คือ M นะครับ D สิบสอง คือ เอ่อ D D K สิบสอง ก็คือ D โอเค แล้วก็หารด้วยสี่ลบหนึ่ง นะครับ โอเคถูกแล้วครับดีเห็นติดลบเลยตกใจนิดหน่อย อ่ะฟึบ นะครับ ทีนี้ จับค่า นี้ครับ จับค่านี้ ช่องสุดท้ายแหละ y hat y hat อันนี้ดูให้ดีนะ y hat y hat เราจะหาช่องนี้ก็คือมันตรงกับช่วงเวลาที่แปดนะครับ y hat t บวก n นะครับ t บวก n t บวก n t บวก n เนี่ยมันตรงกับช่วงเวลาที่แปดนะครับ ถูกไหม t บวก n ตรงกับช่วงเวลาที่แปด ทีนี้ใช้ช่วงเวลาไหนล่ะ เราจะใช้ช่วงเวลาไหนอะ เรารู้ n ไหมอ่ะทีนี้มาดูค่า n ครับ n คือค่าความห่างของช่วงเวลาที่ต้องการหาในอนาคตเทียบกับข้อมูลล่าสุด ตอนนี้เรากำลังหาช่วงเวลาที่แปด นะครับ ก่อนนี้เรามีข้อมูลช่วงเวลาที่เท่าไหร่ เราต้องใช้ช่วงเวลาที่เจ็ด นะครับ เพราะฉะนั้น t n จากเจ็ดไปแปดนะครับ มันคืออะไร งั้น n มันเท่ากับ หนึ่ง ห่างกันหนึ่งช่วงเท่านั้นแหละ n เท่ากับหนึ่ง แล้ว t เท่ากับเท่าไหร่ t เท่ากับ เท่าไหร่ n เท่ากับหนึ่ง t เท่ากับเท่าไหร่ถึงจะได้แปดบวกกันแล้วถึงจะได้แปด นะงั้น t มันก็เท่ากับ เจ็ดนั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นช่องนี้นะครับ คุณจะหา y hat ที่ช่วงเวลาที่แปดเราจะใช้เท่ากับ e t เราได้เจ็ดเนาะมันก็คือ e ของช่วงเวลาที่เจ็ด นะครับ e ก็คือนี้ของช่วงเวลาที่เจ็ดก็คือเลขนี้เห็นไหมมันจะย้อนไป นะครับ อันนี้ระวังให้ดีเนาะถ้า y hat มันจะย้อนไปจะไม่ใช้ระนาบเดียวกันนะครับ ก็คือ แอล สิบสอง บวก n ก็คือหนึ่ง คูณ คูณ tt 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 ก็คือ t ของช่วงเวลาที่เจ็ดเหมือนกันอันนี้ ครับ enter นี่คือค่าพยากรณ์ของช่วงเวลาที่แปดนั่นเอง เสร็จแล้วคุณลากลงมาเลย อ่ะโอเคเดี๋ยวมันจะมีตรงนี้ที่ต้องแก้สูตรเนาะ ตามสไตล์ นะครับปึ๊บ อ่ะทีนี้ครับมาดูฮะมันจะมีการแก้ไม่เหมือนเดิมละ ช่องนี้นะครับ สังเกตว่ามันใช้สองช่องนี้ e กับ t สองช่องนี้ นะครับช่วงเวลาที่สามสิบเจ็ดใช้ e ช่วงเวลาที่สามสิบหกกับ t ช่วงเวลาที่สามสิบหกเหมือนกัน n เท่ากับหนึ่งใช่เพราะว่ามันห่างกันแค่หนึ่งช่วงสามสิบหกกับสามสิบเจ็ด นะครับแต่พอมาช่องนี้ สังเกตว่าอันนี้ มันไม่มีค่านะครับเราจะให้ใช้ช่วงเวลาของอันที่มันมีค่าก็คือ e ของสามสิบหก กับ t ของสามสิบหกแต่เรากำลังจะหาช่วงเวลาที่สามสิบแปดเพราะฉะนั้น n มันคือเท่าไหร่ฮะ n มันไม่ได้ห่างหนึ่งละ n มันห่างสองนี่เปลี่ยนเป็นสองนะครับ อ่ะ โอเค เสร็จอันนี้เหมือนกันฮะเออเดี๋ยวผมล็อกอันนี้ไว้เลยแล้วกันเพราะยังไงเดี๋ยวมันจะใช้สองช่องนี้ ผมล็อกเซลล์ แอล สี่สิบเอ็ด ไว้ นะครับ โอเคกับ เอ็ม สี่สิบเอ็ด ไว้เพราะเราเราจะใช้สองช่องนี้อยู่แล้วนะครับสิ่งที่เปลี่ยนก็คือเลขสอง ตัว n นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมก็ลากยาวมาเลย ครับมันจะได้ สี่สิบจุดหก หมดนะนะแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปอันนี้ช่วงเวลาที่สามสิบเก้า นะครับ สามสิบหกกับสามสิบเก้าห่างกันสามก็ต้องเปลี่ยนเลขนี้เป็นสาม ครับ อันนี้ก็จะเป็น สี่ เป็น ห้า เป็น หก เป็นเจ็ด เป็น แปด เป็น เก้า เป็น สิบ โอ้ลากมาไม่หมด เป็นสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็เป็น สิบสอง อันนี้มันจะมีการแก้สูตรตรงนี้นะครับ อ่ะโอเคเสร็จแล้วเราจะวัด เอ็ม เอส อี กัน เอ็ม เอส อี ใช้สูตรเดิมเนาะ sum x m y สอง นะครับ x m y สอง เราก็จะเลือกช่อง y ที่มีข้อมูลที่ตรงกับ y hat มันก็จะได้แค่นี้นะครับมาถึง สามสิบหก อีกอันหนึ่งก็จะเป็น y hat นะครับอันนี้มาถึง แค่สามสิบหกนะครับ โอเค เสร็จแล้วหารด้วยเขา C O U เขาก็จะเป็น ของเดือนนี้จะเป็นของเดือนที่แปดถึงสามสิบหก นะครับวงเล็บปิดด้วย enter นี่คือ ค่า เอ็ม เอส อี ได้สี่ร้อยสิบสามนะครับ ลองสร้างกราฟดูหน้าตามันจะเป็นยังไง อ่าเดี๋ยวผมลากก่อน ก็จะใช้ยอดขาย นะครับ กับช่อง forecast forecast นี่ลากถึงข้างล่างเลย ให้เห็นแนวโน้มถึงเดือนที่สี่สิบแปดเลย ครับใช้กราฟเส้นนี่หน้าตา อ่าหน้าตากราฟเป็นอย่างนี้ นะครับ โอเคยอดขายคุณก็จะเห็นว่ายอดขายเส้นสีน้ำเงินนะฮะก็กราฟค่อนข้างใกล้เคียงกันนะเพียงแต่ว่าการแท็กหรือว่าการติดตาม นะครับมีแนวโน้มเป็นเส้นที่ลักษณะคล้ายๆกันอยู่ นะครับเห็นไหมอันนี้ยอดขายขึ้นนะครับ เรา forecast นี่คือสิ่งที่ forecast ได้ก็ขึ้นตามเหมือนกันนะแต่มันก็จะยอดขายมันจะขึ้นช่วงเดือนที่เก้าแต่ว่ามันอันนี้จะเริ่มขึ้นที่ช่วงเดือนที่สิบเอ็ด สิบสองประมาณนี้ นะครับก็ถือว่าเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับว่า มันจะมีแนวโน้มขึ้นเราพอจะเดาอนาคตได้ ช่วงนี้ตกอันนี้ตกตามช่วงนี้ขึ้นอันนี้ขึ้นตามเห็นไหม ช่วงนี้จะยากๆหน่อยอันนี้จะเริ่มค่อนข้างคงที่หน่อยช่วงนี้ตกอันนี้ตกเหมือนกันช่วงนี้ขึ้นอันนี้ขึ้นและนี่ตรงนี้คืออนาคตนะอนาคตอาจจะขึ้นค่อนข้างสม่ำเสมอหน่อย นะครับอันนี้คือสิ่งที่เราจะไปใช้ประโยชน์ต่อนะครับ โอเคนี่คือ วิธี Double Moving Average นะครับ วิธีนี้ไม่ใช้ solver เนาะไม่ได้มีการหาตัวแปรนะครับ เป็นการคำนวณเป็นช่องๆแค่นี้นะครับ โอเค เดี๋ยววิธีนี้จบไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวครั้งหน้าค่อยต่อวิธี Double Exponential Smoothing แล้วกันนะครับ โอเค คลิปนี้ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ